ข้ามไม่ได้นะทุกคนไม่หน่จ,จะข้ามได้แต่เรารู้สึกว่ามันอันตรายเกินไปนะฝั่งนู้นไม่มีต้นไม้รอรับเราก็เจะเดินกลับทางเดิมแต่ว่าตอนนี้เรานั่งก่อนมันเหนื่อยนะทุกคนกว่าจะมาถึงตรงนี้เอาพิมเสร็จมาปะอย่าดมอะไรก็้อวอ่ะมีมีไหม เดี๋ยวไปเดินลงทางนั้นแหละแล้วเดินขึ้นถ้าแบบไม่ได้จริงๆก็แบบอยู่แค่ชั้นหนึ่งเหนือไหมเหนื่อยบอกให้นะอยู่ตรงนี้มันดูเหมือนธรรมดาแต่พอไปอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นอะมันเห็นลงถึงข้างล่าง ยาวเลยดูแต่ว่าคือแบบยังไม่ทันเสียวนะแต่ถ้าก้ามไปก็จะเสียวค่ะกลับอ่ะแต่ว่าเราจะกลับทางนอกไงอุ้ยต้องผูกทางไปดูอ๋อมันมีทางลงทางนี้ไงเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมเออเออไปเราเดินไปหาที่นั่งนะทุกคน เพราะว่าเราเริ่มหิวแล้วตอนนี้ต้องจับแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ราชันเยอะเพราะว่าม,มองเห็นนะทุกคนไอ้ไม้นี่ก็คืออยู่ดักทางมากนายสไลด์มันลงไปได้ไหมต้องต้องใช้มือไงเดี๋ยวมันบาดตีนเพราะว่าเดี๋ยวมันลื่นสไลด์ลงไปเลยเออ เดี๋ยวมันบาดถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเนี่ยแบบมันอันตรายแบบนี้ั้งอแบบนี้ขอรองเท้านิดนึงอาลงเราไม่แน่หรออาจจะรอให้เพื่อนลงไปก่อนแล้วเราจะเพราะว่ามันทางมันลงยากนะ เราจะเก็บกล้องนะโอ๊ยติดผมโอเคลงมาถึงข้างล่างแล้วอาจจะมีแบบบังอะไรบ้างนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มือเราต้องใช้จับนะทุกคนมันจะลื่นนะทุกคนขาลงขาขึ้นจะไม่ลื่นเท่าไหร่ กิ้งลงไปก็ตกนู่นเลยนะทุกคนต้องพยายามตรงตัวให้ดีอ๋อมันมีทางลงทั้งสองฝั่งนะข้างล่างเดี๋ยวเราไปทางล่างนะทุกคนใส่รองเท้าก่อน ร้นอนมากฮัลโหลว่าไงพวกเกือบ <is> ต,ตายแล้วเมื่อกี้ก็ไม่รอดร <'s> อดมาได้ s <S นดั่นเป็นชิงช้าปะ s <S นา่าจะใช่ เราถ่ายลงมาตรงนั้นอ่ะตรงข้างหินก้อนนั้นอ่ะปลายเยอะมากเลยอืมเดี๋ยวนายก็เอาแบบที่มันไม่ไหลไดิ <Yeah. laughs> นายไปตรงทรายอ่ะแล้วขุด ได้ได้ไดนี่นเราเล็กกอดหรือ,อยังมะขอเล็กแหละตอนไหนตอนนั้น,นโอเ่ะไม่เรูปแบบสวยๆแอร์มเี่ยวอย่างไรขายยาวคือจะได้นิ้วปลเยอะอตรงนี้อ่สม่ก็ยืแต่ว่าที่ไรขายตรงนี้ของค่ามือแล้วก็ตั้นงตันีได้หน่ 呀、嗯，你你忙吗？嗯嗯嗯 兄弟们。<laughs> <laughs> มาแล้วจากนั้นนะอ๋อนี่เหรอแล้วทั้งนีก็ม่ต้เพินึ่งจังหวะหรือสอจังหวะก็นะถึงแต่านั้นบนี่จากจดเรียวนไปามหรวาจะเดินงางไปแล้วกึจากลงนนเลจากบมทางขนแบบช

对。嗯